าร คุณไอซ์ครับ ช่องผมเนี่ย ทุกคนที่ขึ้นมาเล่าเนี่ย ผมจะขออนุญาตลิขสิทธิ์เพื่อไปแชร์ต่อในแอปแดง YouTube ในสื่อต่างๆตลอดไปได้ไหมครับผม
ครับผม ได้ครับได้ครับ
สาธุอนุโมทนาขอบคุณมากครับ เชิญเล่าได้เลยครับผม เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ก็ผม
คุณไอซ์
ตอนนั้นผมประมาณอายุสิบห้าแล้วก็ได้ไปบวชเณรที่วัดป่าวัดหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็บวชได้ประมาณสิบห้าวัน
ครับ
แล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมเล่นของคือเล่นกุมารทองเล่นพวกไสยศาสตร์มนต์ดำเลยนะครับ
อืม
แล้วก็กุฏิผมจะอยู่บนเขาเป็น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 ในป่าอย่างเงี้ยก็มีเณรทั้งหมดห้าองค์อยู่รวมกัน
ครับ
ก็ปล่อยของทุกวันมันจะมีต้นเขาเรียกว่าต้นกล้วยครับมีอยู่สามต้น
ครับ
ตรงบนเขาอะครับ
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็บิณฑบาตเงี้ยทุกเช้าทุกเช้าตื่นตีสามลงมาทำกิจนิมนต์ตอนเช้าข้างล่างตอนตีสามถึงตีสี่
ครับ
ตีตีพอตีสี่ครึ่งก็เริ่มบิณฑบาต
ครับผม
เริ่มบิณฑบาตจากเขาลงมาข้างล่างก็บินเงี้ยทุกวันก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอขอเบรกนิดนึง
แต่พอเสร็จปุ๊บเนี่ย
เอาคุณอย่าหาว่าเขาน้องสอนครับผมเพิ่งขึ้นไลฟ์ครับผมไปกดผิดกดผิด คนก็เพิ่งมาครับผม ผมเพิ่งขึ้นไลฟ์ครับ มันไม่น้อยอะครับ คนไม่น้อยครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆล้านแปดแสนห้าหมื่นกว่าคนนะครับผม
แล้วเสร็จ
มามาห้าคนครับ <laughs> สวัสดีน้องป้อมนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่โชค
ยินดีต้อนรับ นี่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 คุณคุณคุณไอโอ้โหเนี่ยเจอแบบคนน้อยจังเนี่ยโอ้โหสะดุดเลยเนี่ยผมผมสะดุดอารมณ์ ไปห้องไหนอย่าไปพูดอย่างนี้กับคนไลฟ์นะว่าทำไมคนน้อยจังเขาเพิ่งเปิดไลฟ์ผมเพิ่งเปิดไม่ถึงสองนาทีเลยนะครับ มันจะมาพึบพับแสนแปดได้ไงครับผม <laughs> คุณไอซ์ครับช่วยเล่าต่อใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับรบกวนขออภัย
ได้ครับ
นะ
ได้ครับได้
ครับครับเชิญมาเชิญมา
ก็ตอนนั้นเอาเอาแต่แรกเลยกันนะครับ
ครับครับ
อ่าตอนนั้นผมประมาณอายุประมาณสิบห้าสิบหกเนาะแล้วได้บวชเณรที่วัดป่าอยู่วัดหนึ่งนะครับแต่ขอไม่ขอปิดบังชื่อวัดไว้นะครับ
ครับผม
อ่าก็บวชเณรห้าคนนะครับ
ครับ
กุฏิผมจะอยู่บนบนวัดอยู่วัดบนบนบนเขานะครับก็กุฏิหนึ่งจะอาศัยอยู่ห้าคนนะครับเณรห้ารูปอยู่ด้วยกันนะครับ
อืม ครับ
แล้วต้องตื่นตีสามลงมาทำกิจกิจวัตรถึงตีสี่ครึ่งพอตีห้าปุ๊บก็ลงมาบิณฑบาตก็จะผ่านต้นต้นกล้วยสามต้นนะครับสามต้นเราผ่านทุกวันเราก็ไม่เอะใจอะไรพอทำกิจนิมนต์เสร็จปุ๊บบิณฑบาตเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นเขาเนี่ยทุกวันทุกวัน
ครับ
แล้วก็ ด้วยความเราเป็นเด็กเราพี่เลนเงี้ยเราก็มีวิชาอะไรที่แบบเอออาจารย์อาวาสสอนมาพระครูเราสอนมาเราพวกเล่นสายมนต์ดำอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปลองวิชากันตรงต้นกล้วยสามต้นนั่นแหละครับ
ครับ
ไปปล่อยกุมารออกมั่งไปปล่อยของมนต์ดำออกมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เอะใจอะไรแล้วพอถึงวันศึกเนี่ย เราก็ลงเนี้ยเหมือนเดิม
อืม
ลงประมาณตีหนึ่งครึ่งผมก็ลงไปห้ารูปเลยว่าเดี๋ยวไปบอกเจ้าวาดว่าเดี๋ยวผมจะขอลาสิกขาตอนเจ็ดโมงเช้า
ครับ
ก็เดินลงไปไม่มีอะไรก็ปกติ แต่พอประมาณตีสองครึ่งเนี่ยเดินขึ้นกุฏิเนี่ย ต้นกล้วยสามต้นนะครับ มีผีตานีออกมายืนกระจังหน้ายืนอยู่หน้าต้นหน้าหน้าผมเลย
ครับผม
ทั้งหมดห้าเณรห้าองค์เจิมกันหมดเลย
อืม
รอบแรกผมหลับตาว่าเราตาฝาดหรือเปล่า แต่พอลืมตามาครั้งแรกหน้าตาสวยมากเลยครับ แล้วพอครั้งที่สองเราหลับตาอีก
อืม ครับ
หน้าตาเละแบบเละมากเลยแบบ มีเลือดเต็มหน้าเลย แล้วก็ครั้งที่สามเราก็ลืมตาอีก หลับตาแล้วก็ลืมตาอีกทีหนึ่งบอกว่า
อืม
นี่ทำไมมันสวยจังอะไรเงี้ยเราก็พูดกับเขานะ
ครับ
แล้วเขาก็ถามผมว่าจะสึกแล้วเหรอ
อืม
อ้าวผมถามว่ารู้ได้ยังไงว่าผมจะสึก ก็เห็นเห็นลงไปข้างล่างอยู่ บอกแล้วยังไงครับ
อืม
เขาบอกว่าถ้าสึกแล้วขอให้โชคดีนะ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกผมว่า ถ้าสึกไปแล้ว ให้ทำความดีนะ อย่าไปเล่นของแบบนี้อีก
อืม
แล้วผมก็หลับตาครั้งที่สี่
ครับ
การเน้นหมดห้าองค์หลับตาครั้งที่สี่เขาหายไป
ครับ
แล้วพอครั้งที่ห้าเรากะว่าจะวิ่งเพราะเราตกใจว่าเออเราเราพูดผีกับผีได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
อืม
พอเสร็จปุ๊บเขาหาเขาว่าโหดร่างมาเห็นบอกว่า คุณจะไปจริงๆแล้วเหรอ แล้วฉันจะอยู่กับใคร
ครับผม
เขาก็หน้าตาเละอีกเขาผมว่าเขานี้ก็วิ่งแล้วไม่คิดว่าเป็นเณรแล้ว
อืม
สลัดจีวรออกได้คือวิ่งเลย
ตอนตอนตอนที่เจอนี่กี่โมงครับ
วิ่งลงเขาเลยแบบ ประมาณตีสองครึ่งครับ
แล้วยังไงออกมาทำอะไรครับ
ออกมาผมลงมาตอนตีหนึ่งคือลงมาคุยกับเจ้าวาดว่าเดี๋ยวตอนเช้าผมจะไม่บิณฑบาตผมจะสึกเลยตอนเช้าอ่าผมจะสึกตอนเช้าตอน
อ๋อ ผมผมสงสัยว่าแล้วไม่ไปรบกวนเจ้าอาวาสเหรอครับตีหนึ่งแล้วเจ้าอาวาสยังไม่นอนอีกเหรอครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เจ้าวาดคือเขาเขาเล่นของเหมือนกัน แล้วเขาเป็นเป็นพระอาจารย์ผมเขาจะไม่หลับไม่นอนเขาจะนอนแค่ตอนเช้าอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อเหรอครับคนเล่นของนี่ช่วงกลางคืนจะไม่นอนกันเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเล่นของจะจะไม่นอนช่วงคืนครับ
แต่พวกพวกเรานี่อยู่ในช่องเล่าเรื่องผีนี่เล่นของกันอยู่หรือเปล่าครับไม่ยอมหลับนอนกันครับเนี่ย
แล้วพอผมก็วิ่งลงไปข้างล่าง
ครับ
ทั้งห้าลูกวิ่งไปข้างล่าง กิ้งมั่งอะไรมั่งมันมันตกเขาไงกิ้งมั่งอะไรมั่งเสร็จปุ๊บก็ถามเจ้าอาวาสว่าเจ้าอาวาสครับ เนี่ยผมเจอผีตานีหลอกเนี่ย บอกว่าทำไงดี
อืม ครับผม
เขาไม่หลอกเองหรอกเขาเข้ามามาล่ำลาเองเห็นเองไปปล่อยของนั้นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมถามว่ามีทางแก้ไหมเขาบอกมีทางแก้ คือให้ไปตัดต้นกล้วยนั้นออก
อืม
ภายในสามวันหรือเจ็ดวัน
อืม
แล้วกฎของวัดนั้นคือ ต้องเป็นเด็กวัดอย่างน้อยเจ็ดวันผมก็
ครับ
เป็นวัดนั้นเจ็ดวันก็อยู่กุฏิเดิมนั่นแหละครับห้าห้าห้าคนก็อยู่กุฏินั้นเหมือนเดิม
อืม
ก็ผ่านเหมือนเดิม
อย่าเพิ่งในห้าคนเนี่ยเจอผีเนี่ยด้วยกันหมดเลยไหม
หมดเลยครับ
อ๋อแล้วเวลากลัวตกใจก็วิ่งพร้อมกันหมดทุกคนเลยเหรอครับ
หมดเลย หมดเลยครับ
โอ้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
แล้วพอเสร็จปุ๊บ
น่าหลอนหรือน่าน่าสนุกครับ
มันก็หลอนๆดีครับหลอนด้วยปนสนุกด้วยแต่ถามว่า
เออ
เราก็ไม่เคยพูดคุยกับผีนะเล่นของมาแต่ก็ไม่เคยเจอคุยกับ กับผีเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้ก็ไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็บอกว่าเจ้าอาวาสว่า ผมสึกออกมาแล้วเนี่ยต้องเป็นเด็กวัดใช่ไหมบอกใช่เจ็ดวัน
ครับ
แล้วต้องไปตัดต้นกล้วยต้นสามต้นนั้นนะภายในสามวันหรือเจ็ดวันให้ได้
อืม
แล้วผมก็แล้วผมเป็นคนพี่เลนไงคือ คือไม่ตัดอย่างเดียวผมถอนรากถอนโคนด้วยเลยก็คือแบบ ถอนทั้งรากถอนทั้งโคนคือเอารถแมคโครขึ้นไปจ้วงเลย
โอ้โห
จ้างขึ้นไปเลยแบบ
ขนาดนั้นเลยนะครับ
จ้างไปเลยคือใช่ครับคือผม คือกลัวไงว่ากลัวเขา กลัวเณรชุดใหม่ไปบวชปุ๊บจะโดนอีก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอ่า แล้วพอครบเจ็ดวันเนี่ยผมก็ขึ้นทั้งทางเดิมอีกวันสุดท้าย มันไม่น่าเชื่อพี่คือ ต้นกล้วยมันขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยขึ้นมาต่อหน้าต่อตาพวกผมห้าคนเลยขึ้นมาพึบพึบพึบเลยอ่ะ
อืม โลก ขุดไม่หมดอ่ะขุดเง่าไม่หมดอ่ะ
ใช่ครับมัน ขุดหมดแล้วพี่ขุดทั้งรากทั้งทั้งโคนเลยอ่ะ แล้วมาขึ้นต่อหน้าต่อตาผมตอนประมาณตีสามอ่ะ
แป๊บเดียวผุดขึ้นมาใหญ่เลย
ใช่ครับเป็นเป็นต้นเท่าเดิมเลยพี่
ต้นใหญ่เท่าเดิมเลยสูงประมาณกี่เมตร
เท่าเดิมเลยใช่
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่
มันไม่ธรรมดานะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกี่เมตรแต่มันก็ประมาณ มันก็เป็นต้นต้นกล้วยปกติที่เขาปลูกตามบ้านตามอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราเห็นกันกี่คนที่ผุดขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นกี่โมงนะ
ประมาณตีสามครับตีสามครึ่ง
เห็นกันกี่คน
ห้าคนครับห้าคนเห็นเหมือนกันหมดเลยครับ
ที่มาบวชบวชเณรใช่ไหม
ใช่ครับก็สึกมาแล้วเป็นเด็กวัดแล้วก็วันสุดท้าย
แล้วก็สึกเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวัดอะไรบอกได้ไหม
อะไรนะครับ
อยู่จังหวัดอะไรไปบวชจังหวัดอะไร
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะครับผมแล้วขอถามนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับผม
ทุกคนเนี่ยณช่วงเวลานั้นไม่ได้เสพ ยาไม่ได้ดื่มอะไรมึนเมาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ได้เสพมายาอะไรเพราะว่า เพราะว่าเพิ่งสึกออกมาก็ไม่ได้เกเรไม่ได้อะไรก็เป็น เป็นเด็กที่ว่าชอบเล่นเครื่องรางของขลังอะไรอยู่แล้วเล่น
อืม
พูดผีอะไรอยู่แล้วใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มารวมตัวได้เจอกันที่วัดเดียวกัน
ใช่ครับ
เจ้าอาวาสก็ชอบเล่นด้วย
ใช่ครับก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมงงว่ามาเจอกันได้ไงแบบมีการแบบว่า
ก็สืบรู้มาว่าเขา
ประกาศรับสมัครเณร ชอบเล่นของมาเจอหลวงพ่อวัดนี้อะไรมีมีบอกอย่างนี้ป่ะหรือว่าบังเอิญมาเจอกันเอง
ครับองค์มาเป็นเขาเฉยครับ
หรอครับแล้วตัวหลวงพ่อนี่สักยันสักอะไร พอยเลยไหมครับในตัวเต็มตัวเลยนะครับ
เต็มตัวเลยครับเต็มตัวเลยครับ ครับผม
อืม อ่ะคุยต่อได้คุยต่อแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจึงสงสัยตรงนี้คิดว่าทุกคนคงคงสงสัยเหมือนผมนะ ต้นกล้วยตานีเนี่ยขุดรากถอนโคนไปณตรงนั้นแล้วพอตีสามวันผ่านไปกี่วันนั้นหลังจากขุดเนี่ย
สามวันครับสามสี่วันแล้ว
สามวัน พุ่งพรวดพลาดขึ้นมาต่อโตปุ๊บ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 
ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
ใช้เวลากี่นาทีจากที่พื้นดินเรียบๆและผุดขึ้นมาเป็นต้นกล้วยตานีอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ประมาณประมาณห้าทีครับ
ห้านาที เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวผมก็ขนลุกแต่ผมฟังแล้วมันเหมือนกับหนังการ์ตูนนะมันมันเรื่องจริงสาบานได้ไหมครับผม
ใช่ นี่เรื่องจริงครับผมเจอมาแล้วเรื่องเรื่องจริงครับผม
นิดนึงสมมุติว่าคือคือรายการผมอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะลบหลู่หรือจะไม่เชื่อหรือจะอะไรนะแต่ก็ความเป็นวิทยาศาสตร์เราฟังแล้วมันมันโอเวอร์มันเกินจริงมากเลย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงครับผมผม
แต่ผมเชื่อ เชื่อว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมีจริงคุณ
ครับผม ได้มีจริงครับ
ให้เรียกว่าอะไรครับผมคุณไอซ์นะครับคุณไอซ์สามารถแบบตั้งจิต อธิษฐานถ้าไม่จริงตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกล้าพูดเลยไหม
กล้าครับผมว่าผมเจอมากับตัวเลยครับ
อาเชิญเลยครับเพื่อเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
อัน มันเรื่องจริงครับผมสาบานครับผม
ถ้าไม่จริงอ่ะพูดตามผม
ถ้าไม่จริง
ขอให้ผมหมายถึงคุณไอนะ
ขอให้ ครับผม
ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ถ้าตรงลงไม่ไม่พูดไม่ได้เกิดครับ สาบานครับ
โอ้อันนี้เขากล้าสาบานนะครับผม ก็ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ครับ ตั้งแต่นี้ต่อไปคือชี้ไปทางอื่นไม่ใช่เราอะไรไม่ใช่อย่างนี้นะครับ <laughs> เข้าใจที่ผมบอกใช่ไหม <laughs> คือไม่ใช่ตัวเราตั้งแต่นี้ต่อไปมุกมุกอาจารย์ผม
เข้าใจครับ
เวลาแกโดน
ครับผมครับ
ภรรยาจับเรื่องกินเหล้าแกบอกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่กินเหล้าอีกแล้วแต่ตรงนี้ลงมาคือปากกินเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิมใช่ไม่ไม่กินเหมือนเดิม
ครับ อ่ะก็ก็เป็นการเป็นการเทสนิดหนึ่งไม่ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ใช่ผมอยากให้ใครตกนรกนะแต่ว่าบางเรื่องก็อยากจะดูความจริงใจนะครับผม
ครับผม
อ่ะเล่าต่อครับเล่าต่อเล่าต่อแล้วยังไงต่อครับ
จริงใจครับผม ไม่มีอะไรครับแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรแล้วครับ
โอ้ก็คือเจอผุดผุดผุดสูงขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเจอผีหน้าเละหน้าสวยอีกไหม
พอเจอ ไม่เจอแล้วครับก็พอเจอครั้งสุดท้ายก็คือวิ่งลงเลยไม่เอาไม่เข้าวัดแล้วครับ ก็แบบไม่กลับไปวันนั้นอีกแล้วแค่นั้นก็คือจบเลยครับ
คือพอเจอต้นเนี่ยผุดขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์อย่างน่ากลัว
ใช่ครับ
ขึ้นมาหนึ่งลำต้นหรือขึ้นมาหลายๆหลายๆหลายๆต้นหลายๆลำครับหลายๆกอ
ก็มีสามต้นเท่าเดิมอะครับผมสามต้นเท่าเดิมเลย
ตรงนี้คือต้นต้นกล้วยตานีสามต้นที่มีผีแล้วขุดออกไปจ้างแมคโครมาขุดออกแล้วก็ขึ้นมาสามต้นเท่าเดิม
ใช่ครับเท่าเดิมเลยครับ
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงน้องน้องป้อมฟังอยู่ใช่ไหม น้องป้อมคิดว่า เป็นไปได้ไหมปาฏิหาริย์ขนาดนี้ ต้นกล้วยตานี
เป็นไปได้ค่ะ ถ้าเขา ถ้าเขาถึงขนาดว่าสาบานบอกว่า คิดว่าเป็นไปได้ค่ะ น่าเชื่อ
น้องแซนดี้ครับลุงทิวาได้ฟังที่คุณไอซ์เล่าใช่ไหมครับ น้องน้องแซนดี้เชื่อไหมแซนดี้เชื่อไหม
แซมเพิ่งเข้ามาค่ะพี่ แซมเพิ่งเข้ามาค่ะยังไม่ได้ฟังเลย
เพิ่งเข้ามาแต่แต่สำหรับผมเนี่ย
ค่ะ
เออ ปาฏิหาริย์หรืออะไรถ้าเป็นเรื่องของเอาของลึกลับมาให้เนี่ยเคยเจอนะ แล้วก็เจอผีเจอเปรตเจอผีสารพัดเคยเจอ ผีทางทำลงล้มลงแตกอะไรเคยเจอ แต่ว่าต้นไม้โตขนาดนี้ ไม่เคยเจอเคยเจอแต่ในเรื่อง อะไรนะ
ทีแรกผมก็ไม่ทีแรกผมก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองหรอกเพราะ
ซินเดอเรลล่าครับตอนพระเอกพระพระเอกไปหา แล้วก็มีต้นหนามมาแล้วก็โตอย่างเร็วเคยเจอในหนังการ์ตูนครับผม นะครับ
อันนี้ผมเจอมากับตัวก็ไม่คิดว่าจะจะได้เจอขนาดนี้ก็ จากเมื่อก่อนบางที่กลัวผีตอนนี้คือไม่กลัวผีแล้วอะ เจอครั้งนั้นคือไม่กลัวแล้ว
มันเพราะอะไรครับ คือมันเจอแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สุดๆไปแล้วครับใช่ครับ
สวัสดีคุณสมชุยครับผมสวัสดีคุณสมชุยครับ
สวัสดีครับผู้ผู้จัดจอมหงอนครับ
อ่าเดี๋ยวก็ของผมไม่มีแล้วก็มีใครเล่าต่อเชิญเล่าได้เลยครับไม่มีอะไรแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง อ่าที่เห็นแม่นางตานีเนี่ย คุณไอซ์ช่วยอธิบายจากความทรงจำหน่อยว่าตอนเขาสวยเนี่ยเขาแต่งตัวอย่างไรผิวพรรณหน้าตาเป็นเช่นใดครับผม
ก็ก็ใส่สบายสีเขียวเนี่ยครับก็หน้าตาสวยแบบ ถ้ามองมันเผินก็เหมือนคนนะครับ
ผิวอะไรครับผิวสีอะไรครับ
สีขาวๆนะเป็นเหมือนผู้หญิงปกติเนี่ยนะครับแล้วก็แต่พอเราเห็นอีกครั้งหนึ่งหน้าตาก็มีแต่เลือดมีแต่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ตกใจแล้วว่าทำไมมัน
อืม
หรือว่าเราเป็นภาพซ้อนหรือเปล่าหรือว่าตาเราฝาดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็เลยแบบ
แล้วเขาไว้ผมยาวผมสั้นครับผม
ก็เลย
ปิดเพลงด้วยนะครับใครมีเพลงคุณสมชาติปิดเพลงด้วยนะครับผมปิดเพลงด่วนครับปิดเพลง
ผมยาวครับ
ครับผม
ผม
อ่าอ่า
คือที่พี่เขาพูดนะเมื่อกี้ที่ว่าต้นไม้ขึ้นน่ะผมก็ว่ามันก็ก็ก็ต้องเชื่อพี่เขาก็พี่ดูแจ็คฆ่ายักษ์ยังปลูกถั่วยังขึ้นเร็วเลย
ยาวครับผม
<laughs> ผมดูแต่เรื่องตอนพระเอกขี่ม้าไปจากไปหาซินเดอเรลล่าครับผม
แต่แต่ผมมองว่าถ้ายังมีหน่อหน่อกล้วยอยู่นะ
นะครับ
มันสามารถแตกหน่อเกิดขึ้นมาใหม่ได้ง่ายมากเลยครับ
ครับแต่นี่คุณจะคุณไอซ์เขาจ้างแมคโครมาขุดถอนรากถอนโคนไม่เหลือแล้วนะครับผม
กล้วยกล้วยทุกชนิดเลยครับ
แล้วการขึ้นก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บห้านาทีโตใหญ่เลยนะครับ
ถ้าไม่เหลือก็มี
แต่มันขึ้นมามันมันเหมือนกับที่ตรงนั้นน่ะเหมือน ที่รอบหลังผมเนี่ยไม่ได้ไปสอบถามเจ้าวาดว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นที่อาถรรพ์
อาถรรพ์ยังไงครับ
คือ มันจะมีพวก ไปปล่อยของไปอะไรเงี้ย หลายคนหลายหลายสำนักมาปล่อยของที่นี่กันบ่อย แล้วก็มีเหตุการณ์แบบต่างๆน่าขนลุกเนี้ยตลอด
อืม
ต้นกล้วยต้นนั้นก็ก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่จนปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ครับ
อืม อ่า คุณ คุณการบอกว่าผมเห็นแถวบ้านใช้แมคโครขุดเหมือนกัน ผ่านการเวลาไปปีเป็นปีนะครับ มันถึงจะขึ้นใหม่ โอ้ มันมาเองได้ด้วยเหรอ ไม่มีเง่ามาได้ มันมีเชื้อมีอะไรยังไงของมันเหรอ
ตรงนั้นคือ ตรงนั้นมันจะเป็นที่อาถรรพ์มันจะเป็นแบบ สมัยก่อนนะตอนผมบวชเนี่ยคือมันเป็นแบบ เป็นสำนักเก่ามีพวกปล่อยของเยอะมาลองวิชากันแบบ ใครมีของก็จะไปเสกของตรงนั้นอะไรตรงนั้นกันตลอด
อืม เออ ยังอยู่ไหมครับ ต้นกล้วยนี้ยังอยู่จนปัจจุบันใช่ไหมครับ
ยังอยู่ใช่ครับยังอยู่
คุณไอซ์กลับไปเอากล้องแอบแอบตั้งไว้เดี๋ยวแม่นางกล้วยตานีเห็นไม่กล้าเปิดเผยตัวตน แอบแอบตั้งแล้วไปไปยังไม่โคขุดอีกรอบแล้วก็ ไปรอดูมันโตอีกรอบได้ไหมครับผม
อ๋อตอนนี้ ไม่ได้แล้วตอนนี้ผมย้ายจังหวัดแล้วครับมาทำงานที่นครปฐมแล้วครับ
โอ้ เหตุเกิดที่ชลบุรีนะครับผม
ได้ครับ
น่าจะเป็นบริเวณเกาะเสม็ดนะครับผม ผมมั่วผมมั่ว อ่า ไม่ไม่ผมไม่ใช่เกาะเสม็ดนะไม่ใช่เกาะเสม็ดน่าจะอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ผมอยู่บางผมอยู่ชลบุรีบางแสนครับ
โอ้อยู่บางแสนนะครับผม
ใช่
และไอ้กล้วยนี่ก็เกิดแถวแถวบางแสนถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
ครับผม โอ้แล้วแล้วปัจจุบันนี้ได้หลังจากนั้นได้กลับไปดูไหมบ้างไหมว่าต้นกล้วยต้นนี้เป็นอย่างไรมีกี่อะไรแล้วและใครโดนผีหลอกเรื่องราวเป็นไง
ไม่ได้ไม่ได้กลับมา ไม่ได้กลับมายี่สิบปีแล้วครับ
ตรงนั้นคือวัดวัดหนึ่งถูกต้องไหม
แต่ก็ ได้ครับเป็นวัดวัดหนึ่งตอนนี้ก็ปล่อยร้างตอนนี้เป็นเป็นสำนักร้างๆไปแล้ว
โอ้
เจ้าวัดองค์นั้นเสียไปแล้วครับ
โอ้แล้วไม่ลองกลับไปต่อเผื่อจะเจอเจ้าเจ้าอาวาสมามาปรากฏตัวมาแบบ เอาโยมเน้นอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่กลับไปอีกครับ
ไม่กลับแล้วครับไม่กลับแล้วไม่กลับไปไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า
อืม
ทำงานแล้วไม่มีเวลากลับไปไหนแล้วครับทำงานเป็นเจ้าที่แล้วไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ แล้วเป็นคนไม่ใช่คนนครปฐมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมผมเป็นคนชลบุรีแต่มาได้งานที่นครปฐมครับ
โอ้ ครับผม
ครับผมครับ
ครับครับ
ครับผม
ก็แล้วถามหน่อย
ก็มีไอ้เนี่ยพี่โชค
ฮะ
ไอเนี่ยไอที่ที่มีหนังกลางแปลงอยู่ที่ชุมพรอ่ะศาลหลักเอ่อตรงทางแยกทางโค้งอ่ะที่ว่าต้องบีบแตรอ่ะที่ชุมพรอ่ะ
อืม อืม
เออมันไปมันไปดูหนังกลางแปลงกันกี่คนวะก็หลายสิบคนน่ะเด็กในในในค่ายอ่ะ มันบอกมันขี่จักรยานตามมาทีหลังอีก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 คันหนึ่ง
อืม
เรากลับกันมาก่อน มันบอกว่าเนี่ยมันมันมันนั่งรถผ่านบ้านยายเนื้อหรือบ้านใครเนี่ยที่ขายกับข้าวอ่ะหน้าหน้าทางเข้าป้อมป้อม
อืม
ป้อมทหารน่ะ
อืม
มันบอกต้นกฐินเนี่ยที่เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยร้อยต้นอ่ะมันบอกอยู่ดีต้นกฐินล้มหมดเลย
อืม
ตอนผ่านมานะสักพักมันหันไปต้นกฐินตั้งตึงตึงเป็นโดมิโนพี่ว่าพี่พี่ว่าจะเชื่อมันดี มันเล่าอย่างเงี้ย
เออ เออมันมันมันเป็นเรื่องที่มันเกินจริงเนาะ
เด็กทหารค่ายทหาร อ๋อ
อืม ผมผมขอถามคุณไอ้หน่อยคือหลังจากเหตุการณ์เจอผีเยอะๆเจอผีที่น่ากลัวขนาดนี้หลังจากนั้นกลายเป็นจิตเข้มแข็งเลยเหรอครับ
ใช่ครับให้ทำไม่กลัวผีไม่อะไรเลยครับ
อืมมันเกิดขึ้นเองในความรู้สึกเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่เจอผีอะไรก็ไม่รู้สึกกลัวอีกเลย
ครับแล้วแล้วการเจอผีครั้งนี้คือครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิตครับ
แล้วมีต่อไปจากนี้ไหมหรือไม่เคยเห็นอีกเลยครับผี
ไม่เคยเห็นอีกเลยครับ
ผ่านมาแล้วกี่ปีครับเรื่องนี้
ยี่สิบสองปีครับ
เออแปลกมาก เจอแค่นี้เลยแล้วแล้วคิดอยากจะเจอผีเพิ่มอีกไหม
ครับ ไม่แล้วครับ ไม่อยากเจอแล้ว
อืมแล้วไม่คิดจะเอา กล้วยตานีสักหน่อมาปลูกขยายที่ขยายทางเหรอครับ
ไม่เอาครับไม่เอาอะไม่เอาเลย
แล้วรู้สึกยังไงกับบางคนที่แบบว่าปลูกไว้ที่บ้าน
ไม่อยากเจอ
หลายต้น
อะไรนะครับ
ปลูกต้นกล้วยตานีไว้ที่บ้าน
อ๋อปลูกไว้ที่บ้านหลายต้นก็ ก็ครับปลูกไปมันไม่ได้มีอะไรหรอกต่อถามว่าผมเชื่อไหมผมเชื่อนะ แต่บางคนถามว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เขาดีกว่าบางคนถามว่า มีสิ่งมีสิ่งในต้นกล้วยถามว่ามีไหมมี นางตะเคียนก็มีนะ
อืม
พวกไม้ที่เขาอยู่ตาม ต้นโพเขาก็มีพวกอะไรเขาก็อาศัยอยู่ในต้น ต้นไม้ของเขาเราอย่าไปลบหลู่เขาเลยดีกว่า
อืม
ใช่เราอย่าไปลบหลู่เขาเลยดีกว่า บางคนผมเห็นแล้วบางที
อืม
อย่างผมเนี่ยบางทีแม่ผมเนี่ย พอวันใกล้หวยออกปุ๊บเนี่ยไปขูดเลขต้นโพเนี่ย
อืม
ผมถามว่าขูดทำไมขูดเพื่ออะไร แล้วถูกไหมก็ไม่ถูก ไปขูดให้เจ็บมือทำไม ก็ไม่ถูก
อืม
มันก็แล้วแต่ความเชื่อของของแต่ละคนมากกว่า เราอย่าไปขัดความศรัทธาของเขาเลยเขาเชื่อของเขาแบบนี้เราก็ปล่อยเขาไป มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของ ของแต่ละคนนะว่าชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนเนาะแล้วแต่
ครับ
ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณ คุณไอซ์มีท่านผู้ฟังผู้ชมจะถามอะไรคุณไอซ์เชิญครับก่อนที่จะให้คุณ อย่าหาว่าอะไรเนี่ย น้องสอน
เรียก
เล่าต่อรอแป๊บหนึ่ง
เรียกผมว่าสุดหล่อสุดหล่อก็ได้ครับพี่โชค
ครับสุดหอครับผมสุดหอคุณสุดหอครับผม
เพราะผมหล่อมากพี่
นะฮะหายไปตัวนะครับรอลิงหายสุดหอครับสุดหล่อคุณสุดหล่อ
หล่อ เขาบอกสุดหล่อเรียกสุดหล่อ
ครับผม
ไม่ใช่สุดหอ
มีใครจะถามคุณไอสุดหล่อไหมครับเอาเอาคนละคนละมั่วแล้วผม ผสมกันมั่ว <laughs> คุณคุณไอยิ้มใหญ่เลยครับดีใจครับผมมีคนเรียกสุดหล่อครับ
<laughs> <chuckles>
คุณลักกี้ยังมิน
อือฮึ
ลักกี้ยังมินมินนี่หมายถึง มินมินที่แบบเล็กๆอะไรป่ะครับ ลักกี้ยังมิน ไม่ใช่ไหมเขาเขาชื่อลักกี้ยองยองมิน
อืมอืม
กล้วยมีผีทุกต้นไหม
ต้นไหมอืม
เชิญคุณไอซ์ช่วยตอบหน่อยครับ
ถามว่ามีไหมมันก็มันก็ มีอยู่อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับว่า คุณเชื่อว่ามีมันก็มีถ้าคุณเชื่อไม่มีมันก็อยู่มันก็ไม่มีอะครับ อยู่ที่ความคิดของแต่ละคนว่าแต่ละคนคิดยังไงเนาะ แต่สำหรับผมมาผมเชื่อว่ามีมีมีทุกต้นไม้อะครับไม่ว่าจะต้นต้นโพต้นไทร ต้นทุกต้นมันมีเทวดาสิงสู่อยู่มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีทุกต้นหรอกมันมีอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่คนเชื่อมากกว่า
อืม
ใช่อยู่ที่คนเชื่อมากกว่า
แต่แต่ว่าผมเคยถามพระอาจารย์นะหลวงพี่ที่ผมเคารพศรัทธานะ
คิดว่ามี
ท่านบอกผมเคยถามท่านว่าต้นไม้เนี่ย
คิดว่ามีอะพี่โชค
อาจารย์ครับอาจารย์แทรกผมขอแทรกครับไอ้แล้วปลูกพวกเนี้ยมันมีสิ่ง อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เทวดาฟ้าดิน แบบสิงสถิตอยู่เนี่ยผมอยากถามว่าพวกต้นรักเนี่ยมันมีไหมครับ
ต้นรักอะไร สมชาติ สมชาติ ต้นรักอะไร สมชาติ ไม่มีอะ ต้นรักอะไม่มีหรอก
ปลูกต้นรักได้ไหมครับอาจารย์โชคครับ
อ่า อย่าไปปลูกเลยครับเพราะปลูกเสร็จปุ๊บก็จะโดนมันโดนโดนเขาลักไปครับอย่าไปปลูกมันเลยครับ
ต้นรักไม่มีต้น ว่า ไม่บูชา
ครับผมเสียเวลาครับ เอาไปให้เขาเลยครับไม่ต้องรอเขามาลักครับผม
มีแต่ต้นรักเขาไม่บูชาพระ
สวัสดีคุณกัลยาครับ อ่า คือพระอาจารย์ผมบอกว่าต้นไม้ที่จะมีรุกขเทวดานะ จะต้องเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นต้นใหญ่หน่อย ถ้าต้นเล็กๆต้นถั่วงอก ผักชีอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่มีนะครับ
ไม่มีหรอกแบบนั้นน่ะ
ต้นที่ตัวน้อยๆ
พวกต้นถั่วงอกต้น
ฮะ
ไม่มีหรอกค่ะต้นถั่วงอกอะ อย่างอย่างอย่างต้นไม้
อืม
อย่าอย่าแทรกครับ
อยู่ต่างประเทศเนี่ย
อย่าแทรกผู้จัดครับผม
ครับผมก็ มีใครเคยได้ยิน
ชดับ
แต่แต่ผมเคยได้ยินเด็กๆบางคนบอกเจอผีถั่วงอกหลอกโดนผีถั่วงอกอะไรก็เขาจะเจอโดนผี
ไม่มีหรอกพี่โชค
ผีผักชีบ้างผีอะไรเด็กเด็กๆจะโดนจะโดนพวกนี้หลอกนะสังเกตไหม
ไม่มีหรอกพี่โชค
ผมผมเล่าเรื่องตลกให้ฟังผมเคยเลี้ยงหลาน
ไม่มีหรอกผีถั่วงอก
เคยไหมใครมีหลานบางครั้งมันจะไปชี้บางอย่าง
เอาต้นไม้ใหญ่ๆน่ะน่าเชื่ออยู่
เนี่ยเนี่ย โดนผีหลอกแล้วผีบางอย่างมันก็พูดซะเราน่าตกใจเลย
ต้นไม้ใหญ่
จนเรางงว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยมีผีด้วยเหรอของเล่นนี้มีผีนั่นมีผีอะไรเงี้ย เด็กๆก็ไม่รู้เขาเห็นจริงไม่จริงไม่รู้นะ ผมก็ยังคิดอยู่ไอ้หรือว่ามันบ้าตั้งแต่เด็กก็ไม่รู้นะ แต่พอโตมันมันก็ปกติดี <laughs> อาจจะมีผีจริงๆก็ได้แฝงอยู่ในสิ่งต่างๆที่เขาเห็น อ่ะ มีอะไรจะถามคุณอาอีกไหมครับคุณสมชุย
คุณอันฝากมาบอกว่าคิดถึงพี่โชคครับ
ๆคุณไอซ์ไปแล้ว
ขอบคุณมากครับผมฝากว่าฝากฝากบอกกลับไปด้วยผมคิดถึงโมนาครับผม
พี่โชค พี่โชค พี่โชคอย่าไปไปเชื่อมันมันตอแหล ผมว่าตอแหล
<laughs>
พี่โชคอย่าไปเชื่อนะเชื่อตายเลยเนี่ย
อ่ะ จบไปแล้วหนึ่งเรื่องขอบคุณมากเลยครับคุณไอซ์ครับผม
นี่เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่า ไม่เห็นใช่ว่าไม่มีซะที่ไหนเนี่ยเห็นไหมก็พิมพ์มาน่ะต้นไม้น่ะมันมีอยู่แล้วล่ะ
อืม เดี๋ยวจะเชิญคนต่อไปขึ้น